แล้วแบบบางทีน้องเข้ามา
แต่แป๊บเดียว
น้องก็แบบมาเดินแบบโชว์ชุดวัวเฉยๆแล้วน้องก็ไป ไง
แป๊บเดียวมันเดี๋ยวเสียรีก็ช่วยอ่ะ
พี่ลีกเหรอ พี่ลีกแบบแย่มากเลยวันนี้
อะไร
บอลบอกน้องว่าแบบเอาดิเอายังเอายังเอายัง <laughs> มันตอนใกล้สองทุ่มอะให้น้องพูดว่าแบบพี่ลีสู้ๆนะคะเงี้ย
เย้ เฮ้ยนึกว่าพูดด้วยใจไม่ใช่นี่
เอาจริงพูดได้ใจแหละน้องน้องพูดได้ใจแหละ
เออ
เออ
เฮ้ยพี่ไลฟ์สดเว้ย น้อง
เฮ้ย
จริงวะเนี่ย
น้อง
ลงกันเยอะ
พี่จะเตรียม YouTube
stream ละ stream YouTube นะเว้ย
น้อง
แพงกว่า แค่เน้นทำรอบ
จริงวะเนี่ย
เอ้าโกหกทำไม
EXP น้อยกว่าเน้นทำรอบ
เดี๋ยวแชร์จอให้ดูเลยนี่ดูจะแชร์จอให้ดูนี่
ได้เงินคืน50%
จริงวะเนี่ยอันนี้จริงวะเนี่ย
เอา
ได้เงินคืน 50%เลย
นี่ไง
นี่ไง
เดี๋ยวแชร์จอให้ดูเลยนี่
ว่ารับรอบ30,000
ดูจะแชร์จอให้ดู
ยังได้
ไหน
คนอื่นรับรอบละ 25,000
จริงวะเนี่ยอันนี้จริงวะเนี่ย
นี่ไง
25,000 26,000
โอ้ my god จริงวะเนี่ยอันนี้จริง
นี่ไง
โอ้ my god
test เสียง ไม่รู้ว่าดีชัดเปล่า
ดีดิ YT เย้ล่าสุด YT AR บอก R เล็ก
เออ ARLEK
LEK ดิ
หาสาวคุยอยู่เงี้ย <laughs> หาสาวคุยฟาร์มไปเรื่อย
เอ็มพี่อเล็กชื่อถึงลงท้ายตัว K R เล็ก
ห้า
R เล็ก
ที่แรกจะใช้ว่ามันที่จริงมันจะไม่มีตัว
R
I ตัว R หรอกแต่ว่ามันมีคนใช้ไปแล้วไง
เอ้ยเดี๋ยวน้องว่ามันแบบมันเท่ดีนะ
เฮ้ยมันเท่
R เล็ก ทำไมไม่ใช้เป็นตัว X
เฮ้ย
หรือมีคนใช้ไปแล้ว
มันไม่เท่เล็กอะเล็ก เล็ก
ใช่อเล็ก
YTX หาสาวคุยยันวัน
อันนี้อะไรเนี่ย ไม่ได้รับวิดีโอมากพออะไรวะเนี่ยงั้นเลื่อนไหลดังนั้นผู้ชมวิดีโออาจจะประสบกับ กดแม่งอย่างเดียวไม่รู้เว้ย
สวัสดีครับเฮีย
ต้องดูจอใครวะเนี่ยอ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เอ็ม
ซ้อมว่ะสตรีมเมอร์ซ้อมว่ะ
<laughs> สวัสดีครับผมสตรีมเมอร์หน้าใหม่
สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
ไหน เอาอีก ต้องไปติดตามแล้ว
เฮ้ยขี่มาดิ
ก่อนอื่นต้องหาส่องเปิดกันไม่ในส่องในตัวไม่มีส่องวะ
เฮ้ยไม่ได้ออกกับทายามาทายามีเป็นร้อย
มีน่าจะอันที่เดียวไม่ได้เยอะอยู่
มีคำถาม
ว่า
ไอ้ น้องแอบคาใจว่ะคือน้องก็ไปเดินส่องมาในระดับหนึ่งแล้ว ที่พี่บอกว่า ของแก๊งอะไรนะ
อิม
อวิกปะ
อิมอเวก
เออที่เป็นของแบบพระเจ้าอ่ะเออ
อืม ชิ้นส่วนพระเจ้า
พี่แล้วพี่เล็กก็บอกว่าเขาทำของแบบ น้องก็เลยไม่เข้าใจว่ามันทำยังไงเหรอขั้นตอนมันนอกเหนือจากที่เราหาแบบที่เราแบบซื้อในตลาดได้ด้วยเหรอ
มีครับมันเป็นของที่จักได้มาจากการแข่งขัน แต่อย่างเช่นสมมุติว่าทัวร์นาเมนต์
อ๋อ
war ที่แข่งที่เราเล่นๆกันเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลใช่ไหมของรางวัลมันก็จะเป็น unlimited เต็มที่จะมีประมาณ4ชิ้นหรือ10ชิ้นอย่างเงี้ย
ของแชมป์อ่ะของแชมป์
ของแชมป์ใช่ของแชมป์
อ้าวแล้วใครได้ถ้ามันได้แค่สี่ชิ้นนะ
ก็แชมป์ได้ไง
ถ้าแชมป์ได้
แชมป์ได้อยู่ที่ว่าคนที่ได้แชมป์เขาจะเอาไปขายต่อหรือว่าอะไรยังไง
เอาไปใช้เองหรือว่าคุณอยากไปต่อ
อ๋อแต่ว่าได้ทุกคนเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่ได้กี่ไม่กี่ชิ้นละมั้ง
คนที่ลง
มีกติกาของมันอยู่ว่าไอ้ที่ทีมที่หนึ่งได้ของรางวัลนี้กี่ชิ้นกี่ชิ้น
ใช่ได้แค่
ทีมที่สอง
อ๋อ
สี่ชิ้นเอง
ได้กี่บาทประมาณนี้
ได้แค่สี่ชิ้นปะ
แล้วเขาก็จะไปตกลงกันอีกทีว่าใครเป็นคนได้อย่างนี้หรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นส่วนกลาง
ใช่ครับไปตกลงแบ่งกันว่าเอาของผมเอาเงินประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ จะเอาของเก็บไว้หรือจะเอาเงิน
คล้ายๆก็ ไปแบ่งกันแหละประมาณว่าไปแบ่งกันแหละ
โหสองทีเองเหรอ เกิน
ชิ้นละเท่าไหร่อ่ะชิ้นละ40,000 100,000แล้วแต่ชิ้น
เออแล้วแต่ช่วง
ว้าว
แล้วแต่จังหวะที่คนต้องการ
แล้วคือแบบ ของมันดูนำบอสในเกมไปเยอะเลยอะ
ถึงได้บอกไงว่ามันคือชิ้นส่วนของพระเจ้า
ก็ปรับ จริงเดี๋ยวมันก็ปรับมันก็ปรับสมดุลในเกมแล้วเราก็จะร้อง เฮียแม่งปรับ
แล้วผู้เล่นใหม่นี่
เกมนี้ไม่เอาผู้เล่นใหม่นะเกมนี้เอาผู้เล่นมีตังค์
<laughs>
มีตังค์ได้อยู่ต่อ
อืม
นี่ใครนี่ใครนี่ เฮ้ยถ้ายาโคตรรออะจังหวะนี้ บุกเอาทีละแก้วทายาบอกเฮ้ยเขาจะเอาจับทายาพี่
อ๋อจังหวะที่อันนั้นใช่ไหมแล้วเขาเอาทายาไม่ตายอ่ะเคลียร์ทายาไม่จบอ่ะ
ไอ้ลูกแก้วนี่คืออะไรอ่ะ
ลูกแก้ว
ลูกแก้วนี้
ลูกแก้วก็คือ
เราต้องเอา
เหมือนกับป้อมอ่ะ หนูเล่นแอลมันจะมีป้อมใช่ปะล่ะ เออเราก็ตีป้อมให้แตกเพื่อที่จะได้เข้าไปป้อมใหญ่ก็เหมือนกันอันนี้ก็มีทั้งหมดสามป้อมป้อมใหญ่แต่ว่า
ใช่ เอออยู่พี่ลีวะใช่ไหม
แต่ว่าอันนี้มันมีเงื่อนไขเงื่อนไขก็คือ
คนเล่นเร็วมันตั้งเยอะรู้จักที่ดีว่ะ
เปิดแค่สองแก้ว เปิดได้แค่สองแก้วก็สามารถเข้าป้อมใหญ่ได้เลยเนี่ย
เออ นี่ไงขีดป้อมใหญ่มันยังไม่ออกนี่มันต้องรอตีแก้วแตกก่อนสองแก้ว
ใช่
อ๋อ
ใช่ แต่ว่าเกมนี้มัน
แล้วเราต้องมีของไปตีแก้วอีกไหมคะแบบว่าตีได้เลยวิ่งไปตีได้เลย
มีก็จะมีของ ทั้งแบบเพิ่ม damage เงี้ยไอตัวเหลาเสาเงี้ยทำให้เสาแบบเหมือนเจาะเกาะอ่ะง่ายเจาะเกาะ
ใช
เจาะเกาะใน
่
อืม
เกมอ่ะ
อืม
แต่ว่ามันมีฮิวนะฮิวป้อมฮิวอะไร
ใช่แล้ว
อืม นี่ เดี๋ยวไปละเจอกันพรุ่งนี้ฮะ
นี่ไปอีกล่ะ
จะไปนอนแล้วไปเลยครับ
เออก็ให้น้องเขาไปคุยกับแฟนกับอะไรบ้างเออ
อืม
เออเดี๋ยวไปคุยกับแฟนกับแมวนี่
ไปคุยกับแฟนอะไร
อะไรครับ
<laughs>
ชั่วโมงชั่วโมงละคนไงแล้วก็ไปคุยนี่ก็ตัดแล้วก็ขับเข้ามาใหม่ แต่ทายาแม่งก็ไม่ตั้งร้านทิ้งไว้นะโอ้โห เค ของไม่งเต็มตัวอยู่ นะพี่มีคนมาดูหรือยัง
ไม่รู้เลย มันต้องตั้งอันนี้ใหม่วะ ไม่รู้มันต้องตั้งยังไงอะตั้งพี่ไม่เห็นไอ้พวก
ทำไมอะ
ไอ้เขาเรียกว่าอะไร มันไม่เห็นยอดคนดูไม่เห็นอะไรพวกเนี้ย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ต้องตั้งจอคนละฝั่งเหรอ อย่างนี้เหรอ ตั้งใหม่ แต่มันไม่ถนัดอะดิ
ส่งฟรียันหว่าง เฮ้ยผมพิมพ์ผิดว่ะโอ้โห พิมพ์ชื่อช่องพี่ผิดว่ะ
เออ มีอะไรดูป่าวะช่วงนี้ ตังมี500,000ดึงอะไรได้วะ
เนี่ยกับผม
<laughs> ไม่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 รู้จะไปทำอะไรเลย
ไหนไหนชมหน่อยชมหน่อยมีคนเข้ามาชมยัง
มีหนึ่งคนครับ
ใครครับ ไม่ใช่ผมนะ
มันดูยังไงว่ามีคนดูไม่ดูตอนเนี้ย
หนึ่งคนดูคุณอยู่นี่ไง
ยอดหนึ่งคนไหนวะ
เปิดส่องแล้วด้วย
ส่งมาแล้วเดี๋ยวส่องหาดูพี่อาจจะซื้ออันนี้เก็บไว้อะ ใบบวก ซอก็ไม่อยู่อีกซอไปไหนเนี่ยไปเรียกซอมาหน่อยดิ จะให้ดูให้หน่อยมันแก้ยังไงอะไอ้เนี่ย
เข้าดิสหน่อยดิ เข้าดิสหน่อย
หรือแกว่างหรือเปล่า มันจะได้เอาตัวเด็กตัวนั้นเข้ามาตัวไอ้ตัวย่อยอะ13
หาหา
นาทีเว้ย เหลือ13 นาที นี่ส่องฟรีช่องอเล็กหาเพื่อนคุย สวัสดีครับ สวัสดีครับ F FC ครับ สวัสดีครับ ทำอะไรกันยามดึก
ฟาร์มยันว่าง
เปิดเพลงฟังดีกว่าวะ
เฮ้ย ระวังนะเว้ยเปิดเพลงระวังนะเว้ย
เฮ้ย กลัวที่ไหน
ไม่ดีมั้ง เฮ้ย
ส่ง
ฟาร์มยันวะ
ครับส่งอะไรบอกได้เด้อ
โอเค พี่ทำไมไม่เอาจอบีบอลมา stream มาพี่ พี่ทำไมเอาจอไก่พี่ stream มา
สวัสดีฮะสวัสดีฮะเดี๋ยวหาเพลงฟังดีกว่าป่ะ
นี
กลัวอะไรวะโดนแบนเนี่ยไม่มีหรอก
่ เสียงมันเบาหรือเปล่าพี่ เสียงคนพูดใน stream แบบมันเบาหรือเปล่า
หมายถึงเสียงพี่ใช่ไหมเสียงฮัลโหล ได้ยินไหมอ่ะชัดชัดปะ
กำลังเบาพี่
ได้ยินปะตอนนี้
เอ้ยอันนี้เริ่มดังนะพี่
ปรับไงกลัวเสียงดังเกิน สวัสดีครับสวัสดีครับ test เสียงเป็นไงบ้างไม่รู้เลย เสียงชัดปะ สวัสดีครับสวัสดีครับ test เสียงเป็นไงบ้างไม่รู้เลย เสียงชัดปะ
ก็ยังเบาอยู่พี่เอาขึ้นอีกนิดนึง
สักครู่สักครู่หาเพลงฟังแป๊บ จันยักษ์อ่ะมีตัวเอนี่ป่ะ เห็นข่าวอันนี้ป่ะไอเจ๊หงอ่ะเจ๊หงของจีนอ่ะ ได้อ่านข่าวป่ะ มีใครได้อ่านข่าวป่ะ
เฮ้ยนี่อ่านมาดิข่าว
วอนัวหน่อยโอ้โห มีคนเปล่าเวลานี้ เฮ้ยแต่ว่าน่าสนนะ
มีคน
จัดวอนัวเหรอ
เฮ้ย
วอนัวเหรอ
มาจัดอะไรตอนนี้
วอนัวนัวกันเองได้ครับนัวกันเอง โอ้โห YouTube ไม่พรีเมียมวะ
เจ๊หงมิดดาม
เจ๊หงมีแต้มเฮ้ยรู้จักเจ๊หงด้วย คือแกเก็บแต้มนะเจ๊หงอะ
นี่ เฮ้ย
God of the China นะบอกก่อน
ผมรู้จักแต่สีกากอฟไงช่วงนี้
โอ้สีกากอฟนี่คือ basic ไปเลยอะ เจอเจ๊หง1,500กว่าลายอะ
เย้
เจ๊แกเอาสุดนะเจ๊หงมีแต้มอะ จะกินเจ๊หงนี่ต้องมีของไปฝากนะถ้าจำไม่ผิดอะ
เฮ้ยพี่ผ่านมาแล้วหรือเปล่า
โอ้โหจานยักษ์ไม่ได้ดูข่าวไม่ติดตามเลยอ่ะ
โอ้โห
เนี่ย
รู้จักกันดิ รู้จักแต่สีกากอฟในช่วงเนี้ย
สีกากอฟนี่ basic ไปแล้ว เนี่ย
กับอะไรนะกับพระติดเกาะเอ้ยไอ้ลุงติดเกาะ
เจ๊หงอ่ะเจ๊หงอ่ะ
เจ๊หงไหนวะ
โอ้โหเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู
เจ๊หงเปิดแม่งเลยเจ๊หงอะไรเจ๊หงคือใคร
เจ๊หง เนี่ยเราอะ ไม่อัปเดตไง เจ๊หง
ซิสเตอร์หงหรือว่าเจ๊หงแห่งนานกิงคุณเจี๊ยบ
จะบอกเลยว่าตอนนี้คือสาวจีนตอนนี้ทุกคนบอกเฮ้ยมีผัวฉันเป็นเหยื่อในจีนผัวของเขาไปตกเป็นเหยื่อของสาวสองคนนี้หรือเปล่านะ
ผู้ชาย
พอถูก
อย่า
เจ้าชื่อ600ปอง
ฉายาว่าเจ๊หงแห่งนานกิง
ชาบาทหน่อยเนี่ยแหละค่ะรู้ว่าเขาเป็นชายก็มันอ่ะเลยตามเลย
เอาเหรอ
ใช่เอาผลเออ
หรือ